ตอนนี้มาถึงชะอำแล้วนะฮะ ยิงยาวมาจาก ที่พักครับยิงยาวมาจาก เกาะเต่า ท่าเรือชุมพรฮะ ที่พักก็ตรงนี้เลยฮะข้างหน้า ชะอำคนเยอะมากเกาะเต่าคนก็เยอะมากเลยนะฮะเยอะมากๆ จะหาอะไรกิน ของกินแล้วคงเซเว่นทางนู้น โอ้โห คนเยอะมากหาดชะอำ ดูเล่นบานาน่าโบ๊ทกัน คนเยอะครับเยอะมากเลย คืนนี้พักที่ชะอำครับเดี๋ยวพรุ่งนี้บินต่อ <laughs> ยาวๆเลย นี่ปิดกี่โมงครับ6 โมงโอเค เดี๋ยวเรา กลับซื้อส้มตำกินเดี๋ยวเดินไปเซเว่นก่อนนะครับ ก็ เดินเลียบหาดเล่นครับข้างถนนเลียบหาด แล้วพักที่นี่ ร้านส้มตำอยู่ข้างหน้าเลย เดินไปเซเว่นนะครับ ก็พักที่ชะอำนี่แหละ นะครับที่พักก็ไปข้างใน โซนเดียวกัน มีรถโฟล์กด้วยเดี๋ยวเดินดูบรรยากาศก่อน สวัสดีครับ
ไปครับ
<laughs> ก็คนเยอะนะครับชะอำ ก็จะมี ร้านค้า เยอะแยะ เดินเล่นก่อน มีขายกางเกงไหม พี่เขาใจดีไปเซเว่นไม่มีถุงก็เดี๋ยวจะซื้ออุ้ย
เซเว่นขี้เหนียว
ทอดร้อนๆเลย
รวยจะตายยังขี้เหนียวอ่ะ
ใช่ให้ซื้อ ไม่ให้ใช้ถุงก็ให้ซื้อเหมือนเดิมแหละนะครับติดหาดแล้วครับ ไก่ทอดหมูทอดข้าวเหนียวพี่หมูทอดพี่เหลือไหม
หมูทอดช่วงนี้ไม่มีค่ะ
อันนี้ครับร้านไก่ทอดเราซื้อไก่ทอดข้าวเหนียวไปนั่งกิน ก็นมเก็บไว้กินตอนเช้านะฮะ ออกรถไป
ไม่เป็นไรเช้า
ตอนเช้าไม่ค่อยมีของกินใช่ไหมฮะ
ใช่
อ๋อนี่
เพราะว่าเวลามันน้อยแม่ค้าไม่ค่อยออก
ครับ ดูน่ากินมากเลยครับไก่
เอาปีกและน่องนะ
เอาปีกสองครับผม นี่กินไก่ทอดนะครับ ส้มตำ จะกินดีไหมเดี๋ยวนึกก่อน
ข้าวเหนียวหนึ่ง
ข้าวเหนียวหนึ่งก็พอครับ
ได้แล้วค่ะ
<laughs> นี่ก็บรรยากาศที่ชะอำนะฮะ ที่ชะอำ โอเคครับ
ได้แล้ว
ตำอะไรครับพี่ เมื่อกี้น่ากินจังขอดูหน่อย ไอ้ยาเรียกตำอะไรเนี่ย
หอยดองข้าวโพด
ฮะ
มะม่วง
อะไรนะ
หอยดองข้าวโพดแล้วก็มะม่วง
ไอ้ยามันเป็นทีเด็ดเหรอ เฮ้ยน่าลองแฮะหรือจะเอาดี เดี๋ยวผมคิดเมนูอันนี้เป็นร้านส้มตำหน้าที่พักเลยครับ เราจะซื้อไปนั่งกินที่หน้าห้องพัก นี่ ติดชายหาดเลย ชะอำนี่จังหวัดเพชรบุรีเนาะ ใช่พี่ ก็พรุ่งนี้ก็เดินทางต่อนะครับ เดี๋ยวทานส้มตำกัน เดี๋ยวผมจะสั่งส้มตำก่อนเดี๋ยวคิดเมนูก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกัน โอ้โห ส้มตำจริงๆแล้วของแม่ค้าจะตำทานเองครับผมเห็นมันน่าทานผมก็เลย เขาก็เลยจัดให้เลย กับไก่ทอดร้อนๆเดี๋ยวลองชิมดู กินกับส้มตำข้าวเหนียว จะกินแบบประหยัดสุด ไก่ทอดอร่อยมากร้อนๆครับ หน้าห้องพักครับ ก็ บรรยากาศใช้ได้ข้างหน้า ก็จอดรถไว้ตรงนี้เลย ตากผ้า เหมือนเดิมครับ